ฉันไม่ใช่ผู้ชาย
เมื่อคืนนี้มีคนตายค่ะ
หนูแน่เลย
และคนนั้นก็คือ พี่ฝนค่ะ
อุ้ย
อุ้ยอีฝนไม่ใช่แต่ว่าอีฝนชี้ถูกตัว
ไม่ฝนเป็นบอดี้การ์ด
มันก็เลยถูกฆ่า
ก็กูพูดกับมึงแล้ว
รู้แล้วใจเย็น
มีน้ำโหมีน้ำโห
แล้วมึงอ่ะเป็นคนที่ชี้นำทุกอย่าง ว่าบอกว่าเป็นกู สรุปกูตาย
แต่หนูว่าหนูรู้ว่าใครเป็น
มึงช่วยใครเอาบอกไม่ได้อีกเนาะ
เสียได้ถามปะ
เสียมีไหมมีหินไหมเสีย
ผมไม่อยากจบผมไม่รู้เรื่อง
พี่ท็อปได้ถามพี่ท็อปเป็นเสียปะ
ตอนนี้ชาวบ้านเป้ยนายพรานแป๊บนึงนะชาวบ้านนายพรานเสีย
เสียมึงอ่ะควรจะต้องช่วยตั้งแต่ตอนแรกเลยอีดอกโทโง่กันนั่นแหละ
หนูว่าพี่โยเป็นเซียแต่เล่นไม่เป็น
แต่เล่นไม่เป็นใช่
ค่ะพี่ฝนตายแล้วห้ามพูดนะคะ
อูโน่เป็นไร
ผมว่าที่เฮียนยาจก
อาจจะจริงพี่ฝนเป็นอะไร
พี่โย
อันนี้ตายไปแล้ว
พี่โยเป็นอะไร
พี่โยหมาป่าแน่ๆเลย
โยเล่นไม่เป็น
โยหมาป่าใช่ไหม
พี่โยเป็นอะไร บอกได้แล้วเป็นอะไร
พูดได้แล้วเหรอ
พูดออกมาจะได้ชนะ
มันเหลือหมาป่าคนเดียว
ก็เกมยังไม่จบไม่ใช่เหรอ
เป็นอะไรมึง
กูว่าเป็นหมาป่าแน่เลยอ่ะ งั้นอย่างนี้ละนายพรานชาวบ้านหมาป่าเสีย ยาจก